โอเค สวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่channel sSKENGSs กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องสุ่มนะฮะสำหรับ Gotham City กันต่อนะฮะ นี่ฮะ โอเคก็จะมีทั้งหมดนะฮะ นี่ครับผม โอ้ยมองไม่เห็นช่วงทั้งหมดนะฮะ 12 แบบนะก็ตัวพิเศษนะตอนนี้ตัวพิเศษนะฮะ ผมยังไม่ออกนะฮะ แล้วก็ตัวที่ผมอยากได้จริงๆ 2 ตัวนี้ก็ยังไม่มานะฮะเหลือแค่ 4 5 6 อีก 6 กล่องนะมาลุ้นกันนะครับว่าผมจะได้ไหมเนาะ อีพระเจ้ายังไงกันเนี่ย โอเคสำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปกันก่อนนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงนี้ลองกลับไปดูได้นะฮะนี่แล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายผมก็จะมีลิงก์ไว้เผื่อใครยังไม่ได้ดูนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะว่าผมจะได้ตัวอะไรนะครับผมว้าวโอเค ไปลุยกันเลยละนี่อีกหน่อยหนึ่งแต่ผม <laughs> ถ่ายกี่ทีผมว่าบอกแล้วว่าผมชอบการดีไซน์การล็อกกล่องไว้สำหรับเก็บคราวหน้ามากเลยมันเท่มากเลยนะมันแบบเราก็ปิดนะเก็บล็อกไว้ได้เหมือนเดิมนะฮะมาดูกันฮะอันนี้เฮ้ยเอ้ยยังไงเนี่ยฮะมีอันนี้ถุงกันชื้นอยู่ด้านบนอีกแล้วนะฮะไม่นะไม่นะไม่นะการ์ดเกือบโผล่นะฮะก็นี่ฮะใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะก็จะเป็นนี้แล้วเขาก็จะมีนี่ฮะวางอย่างไม่ใจดีฮะก็จะมีการ์ดนะฮะก็แช่มให้นะแล้วก็จะถ้าด้านในก็จะเห็นด้านหน้าเนาะอันนี้ด้านหลังด้านหน้าก็จะมีตัวละครที่เราได้นะฮะโอเค เราจะยังไม่ spoil นะฮะเรามาดูกันก่อนเลยว่าผมได้อะไรนะฮะแอบจับเฮ้ยมันยังไงเนี่ยทำไมมันแปลกๆจากลักษณะตัวอะไรเนาะเราอย่าไปนึกเลยฮะเรามาเปิดดูไปพร้อมกันเลยนะครับทุกคนนะมือโอเคเฮ้ยเห็นสีอะไรไหมเฮ้ยอ่ะว้าวมาแล้วโคตรเจ๋งทุกคนนี่โอ้เป็นไงสุดจัดเฮ้ยวางมาบนกล่องเรียบร้อยเลยนะไม่ต้องประกอบเองนะตัวอื่นนี้ต้องประกอบเองนะฮะแปะมาเลยนะฮะกับออกมาแล้วนะฮะฮาร์ลีควีนส์นะฮะกินแอปเปิลอยู่ด้วยนะฮะเท่ไปเลยนะฮะเป็นแบบลุคใหม่นะมีอะไรอีกไหมไม่มีฮะโอเคครับผมมาดูในใบกันนะฮะนี่ฮาร์ลีควินส์นะฮะเท่ไปเลยการดีไซน์ตัวละครของเขานะฮะแจ๋วเลยนะฮะนี่แอปเปิลแหว่งเลยนะฮะเท่เลยนะฮะทุกคนฮะใส่หมวก <laughs> นี่ชุดแบบจะเป็นเหมือนแบบคลาสสิกด้วยนะชุดแบบชุดเก่าในสมัย comic แรกๆเลยนะฮะอันนี้มันกล่องอะไรเนี่ยนี่นะฮะ วัตถุอันตรายนะฮะมันคืออะไรวัตถุอันตรายนี่ เขียนไว้ว่าอะไรเนี่ยดูกันนะฮะ อ๋อ <laughs> นึกว่าเขียนว่าอะไรนะฮะกล่องเขาก็เขียนไว้ว่า danger นะฮะ วัตถุอันตรายนะฮะ โอเค เท่เลยนะฮะรายละเอียดงานดีมาก แล้วก็ออกมานะฮะกับ EP นี้นะฮะกับ นี่ฮะ เจ้าหญิงนะฮะราชินีแห่งอาชญากรรมนะอาชญากรนะฮะ <laughs> ฮาร์ลีควินส์นะฮะโอ้เดี๋ยวบอกนะว่ากล่องต่อไปเจ้าชายจะโผล่มาเลยหรือไม่นะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะทุกคนเนาะโอเค จับไปเลย เท่เลยนะฮะ มาครับผม ไปดูกล่องต่อไปกันเลยดีกว่า ว่าผมจะได้อะไรนะฮะอันนี้ Harley Quinn นะฮะออกมาแล้ว ต่อไปว้าว มาลุ้นกันเลยนะฮะ โอเค ฮึด เนี่ย ต่อมาฮะอันที่ผมจะได้ฮึดไอ้อันนี้อ๋ออันนี้มันหลุดหล่นไป มาแล้วนะฮะแล้วก็การ์ดนะฮะก็จะมีประมาณนี้เนาะ มาเลยฮะก็ต้องลุ้นมากนะครับผมว้าวเฮ้ย แอบจับนะ <laughs> ไม่รู้จะแอบจับทำไมแอบจับก็ไม่รู้อยู่ดีประตูอะไรนะมาแกะเลยปึ๊บเฮ้ยสี โอ้กลิ่นพลาสติกชัดมากตัวนี้มันคืออะไรเอ้ย เอ้ยอะไรเอ้ย เอ้ยอ่ะเฮ้ย อย่าบอกนะตัวพิเศษแน่เลย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว มันยังไงครับ ตัวนี้คือ ว้าวว่าแล้วเชียร์นะผมกะแล้วนะต้องเป็นแบทแมนนะ <laughs> โอ้เท่เลยนะโอเคครับผมอันนี้เป็นแบบ น่าจะยังไม่ใช่ตัวพิเศษนะตัวธรรมดานี่ครับผมBatman The Criminal Alley อะไรนะ เป็นแบบ ที่แบบเหตุอาชญากรรมนะฮะตัวนี้ตัวธรรมดานะฮะโอเค แกะตัวนี้กันนะฮะโอ้โหภาษาอังกฤษก็ไม่แข็งแรงซะด้วยนะเรานี่ เท่เลยนะของ ที่อยู่ข้างใน อะไรกันเนี่ยออกมาต่อจากฮาร์ลีควีนเป็นแบทแมนได้ไงเนี่ยเธอเอ้ยอ๋อนี่ฮะ มีไข่มุก นะฮะ โอ้วางโอ้ย ให้วางพอดีเป๊ะเลยนะนี่มีผ้ามีรองเท้าด้วยนะ เท่ <laughs> น่าจะแหลมจะบึ้งไปไหนนะฮะดูนะฮะ <laughs> นี่ แบบ oh my god no นะฮะ เท่เลย นี่ฮะ อันนี้มันคืออะไรอะ เป็นฉากของมาธาใช่ไหมฮะ นี่ชื่อเดียวกันกับแม่แบทแมนเลยนะฮะ <laughs> นี่ฮะ อ่าฮะ นี่ฮะ เป็น สร้อยมุกใช่ไหม อันนี้แหละ เป็นกระสุนเหรอ หรือว่าอะไรฮะ นี่เป๋าตังเหรอ นี่หรือว่าลิปสติกเนาะ โอ้ อย่างเท่ฮะ คลาสสิกมากนะฉากนี้ จุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดแบทแมนนะ นี่ฮะ Bad Day วันร้ายๆหนึ่งวันนะฮะ แต่ว่านี่เขาก็แบบ แบกรับนะฮะ แล้วก็ นี่ออกมาเป็นศาลเตี้ย <laughs> หรือเลือดนี่แบบกลายเป็นแบบอะไรนะค้างคาวนะ นี่ เหมือนผ้าคลุมเลย ใส่ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ เหลืออีก4กล่องแล้วนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะ ว่าอีก4กล่องนะฮะ เจ้าชายอาชญากรที่ผมอยากได้นะ โจ๊กเกอร์จะโผล่มาไหมนะฮะ โอ้โห ลุ้นเลยครับทีนี้ งานงอกสำหรับผมแล้วนะฮะ เย้ อันนี้ก็จะได้มา2ตัวนี้นะฮะ รอบนี้ มองไม่เห็นเลยไกลอีก นี่ โอเค ถ้าชอบถูกใจไงอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยฮะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเนาะ บายบาย งั้นฝากติดตามด้วยฮะ เราจะได้ดูการแกะกล่องผมไปต่อนะ ว่าจะ ได้อะไรบ้างนะฮะ นี่ใครที่ไม่ดูก็เดี๋ยวฝาก ดูคลิปเก่าเป็นกำลังใจด้วยฮะ บายบาย